นะคะแนะนำนะคะผ้าตัวนี้ถูกใจทั้งผู้รับและก็สุขใจทั้งผู้ให้นะคะราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะงานดีนะคะรับรองนะคะเริ่มเริ่มตัวแรกเลยนะคะผ้าตัวนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะลายไม่เยอะนะใครที่ชอบลายไม่เยอะตัวนี้ได้เลยนะคะเริ่มสีแรกเป็นสีครีมนะคะทุกผืนกว้างสองเมตรนะคะผ้าซับน้ำดีไม่ลื่นแน่นอนนะคะหมดเลยนะคะหรือเอาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะค่ะสีแรกสีครีมนะคะสีต่อไปนะคะเป็นสีขาวนะคะสีขาวนะ สีขาวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะต่อไปนะคะสีดำนะคะสีดำนะตัวนี้นะ สีดำนะคะ ชบานะคะใครสั่งก็สั่งเป็นลายชบาสีตามนี้เลยนะคะต่อไปเป็นสีโอรสค่ะ สีโอรสนะคะ สีโอรสนะ สีโอรสนะคะต่อไปนะคะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวเป็นเขียวมรกตนะคะตัวนี้นะ เป็นเขียวมรกตนะ ปลายก็เขียวนะใครสั่งเป็นเขียวมรกตนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสีเขียวมรกตนะคะต่อไปนะคะเป็นสีแดงเบอร์กันดีนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาททุกผืนนะคะผ้ากว้างสองเมตรนะคะค่ะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะ สวยมากค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วงนะ สีม่วงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาททุกผืนนะจ๊ะเป็นลายชบานะสีเยอะมากๆนะคะรอบนี้นะต่อไปเป็นม่วงเข้มนะใครสั่งตัวนี้เป็นม่วงเข้มนะคะสวยมากม่วงเข้มเป็นสีใหม่เพิ่งเข้านะคะตัวนี้นะม่วงเข้มนะ ม่วงเข้มนะลายน้อยนะคะใครที่ชอบลายน้อยๆนะต่อไปเป็นม่วงอ่อนนะคะตัวนี้นะ ม่วงอ่อนนะ สวยมากค่ะ ม่วงอ่อนก็สวยมาก ต่อไปนะคะเป็นสีแดงนะ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะสีแดงตัวนี้นะเป็นสีเพิ่งทำมาใหม่นะ ต่อไปค่ะเป็นสีขาวนะคะใครที่หาผ้าขาวดำนะคะตัวนี้นะใช้ได้เลยนะพื้นขาวนะคะ ดอกสีดำๆนะคะดอกออกกลมสีดำนะคะจ้ะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาททุกผืนนะคะต่อไปเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ เป็นเหลืองมัสตาร์ดนะ สวยมากค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ดนะต่อไปค่ะเป็นสีกรมค่ะ สีกรมนะสีเยอะมากๆสีเยอะมากค่ะสั่งได้เลยนะ สีกรมนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้านะคะฟ้าอมเขียวนะตัวนี้นะเป็นฟ้าอมเขียวนะสวยนะคะสีนี้ชอบจังเลยสีนี้ดอกก็สวยนะตัวนี้นะ มันมันเหมือนสีสี turquoise อะค่ะนะ ต่อไปค่ะเป็นเขียวมิ้นท์นะคะ เป็นเขียวมิ้นท์นะคะตัวนี้เป็นเขียว จ้ะ ต่อไปเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ จ้ะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพู หวานนะตัวนี้นะ เป็นชมพูหวานนะตัวนี้นะใครสั่งเป็นชมพูหวานนะสีเยอะมาก สวยมากๆค่ะต่อไปเป็นชมพูอ่อนค่ะตัวนี้นะเป็นชมพูอ่อนนะ ร้อยหกสิบเก้าบาททุกผืนนะคะผ้ากว้างสองเมตรนะคะ จ้า สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะขอบคุณมากค่ะ